วันหยุดผ่านไปไวมาก แป๊บแป๊บก็วันจันทร์แล้ว ได้เวลาทำงานอีกแล้วเรา สวัสดีจ้า เป็นยังไงบ้างจ้า
ง่วงมากเลยค่ะ หนูตื่นแต่เช้าค่ะ
ตั้งใจทำงานนะ เดี๋ยวพี่ช่วยนำเสนอบอสให้ สงสัยเช้าอยู่แน่นอนพนักงานยังมายังไม่เยอะ ไปที่ห้องก่อนดีกว่า เดี๋ยวต้องเตรียมเอกสารรายงานบอสอีก ถึงแล้วรีบไปเตรียมเอกสารดีกว่า เช้าเช้าแบบนี้แล้วก็รีบออกมาด้วยสิ ต้องรีบมาทำงานก่อนข้าวยังไม่ได้กินเลย ทุกคนรอขอทำงานก่อนนะ อุ๊ย เจอข่าวตลกอีอีน่าตลกจังเลย ทุกคนอย่าบอกใครนะว่าเราแอบดูข่าวในโซเชียล รีบทำงานรีบปริ้นก่อนเดี๋ยวบอสมาด่าอีก ตึ๊ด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 ตัดมาที่ฝ่ายบุคคล
เฮ้อกำลังหลับเพลินๆเลย อุ๊ย ใครโทรมา ขอรับก่อน ฮัลโหล สวัสดีฮะ บอสมีอะไรให้ผมรับใช้ฮะ ฮะ ฮะ ได้ฮะ เดี๋ยวผมตามให้ ไปตามผู้จัดการให้ไปหาบอสก่อน ผู้จัดการฮะ ผู้จัดการ บอสเรียกให้ไปพบฮะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดฮะไอนะ
คือว่าพอดีบอสเรียกฮะ
บอสเรียกเหรอ แต่บอสเรียกฉันโอหรือว่าบอสเรียกฉันไล่ออก
เอผมก็ไม่รู้ฮะ ผู้จัดการรีบไปเถอะฮะ
โอเคโอเค ถ้าเรื่องนี้มันสำคัญมากฉันก็ต้องรีบไป เอ๊ะจะมีอะไรนะ หรือว่าบอสจะสั่งงานเพิ่มให้เราเพราะว่าเราหยุดเป็นอาทิตย์เลย โอ้โห แค่อยู่หน้าประตูก็หนาวแล้ว สวัสดีค่ะบอส มีอะไรให้ฉันรับใช้คะ
อ๋อ ฉันว่าจะให้เธอมารักษาการแทนฉันหน่อยน่ะ พอดีฉันมีธุระต้องไปคุยงานที่ต่างประเทศน่ะ ฉันไม่ไว้ใจใคร ฉันไว้ใจเธอนะ ฉันเห็นว่าที่ผ่านมาเธอก็ทำงานดีมาตลอด ก็ไม่มีอะไรมาก ฉันหวังว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ
สวยแล้ว ฉันต้องรักษางานแทนเหรอเนี่ย บอส แต่หนูรับหน้าที่นี้ไม่ไหวจริงๆนะ
แต่เธอต้องทำนะ เธอกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ
ขอบคุณบอสที่ไว้ใจฉันนะคะ ฉันสัญญาว่าจะทำงานนี้ให้ดีที่สุด ดิฉันซาบซึ้งใจบอสจริงๆเลยค่ะ
เอาแหละ เอาแหละ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะ
ได้ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะทุกคน